พา iPhone สิบสาม Pro Max ออกสนามจริง ถ่ายทำวิดีโอจริงๆ ถ่ายรูปจริงๆ เป็นยังไงสำหรับคนที่อยากซื้อไปทำ production คุ้มไหม ไปดูกัน
อุ้ยสวัสดีทุกคน อันนี้เป้นะคะเอ้ยตื่นเต้นมาก อันเนี้ยคือเป้อะยืมมือถือจัมโบ้นะคะ คือ iPhone สิบสาม Pro Max ที่เพิ่งเขาปล่อยเครื่องออกมาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วเนาะ
แปด
เออ วันที่แปด แล้วก็อันนี้ก็วันที่สิบ สิบเอ็ด เออ ประมาณนี้ เฮ้ยแกมันชัดมาก มันชัดมากๆเลย คือเครื่องเดิมเป้ก็คือ สิบเอ็ด Pro Max นะคะ แต่ว่ากำลังจะแลกเครื่องกับจัมโบ้เรียบร้อยแล้ว ไม่ตอบ เออ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะยืมเครื่องนะคะ ไปรีวิวดูว่า เฮ้ย คลิปเนี้ยทั้งคลิปเป้จะใช้ iPhone สิบสาม Pro Max นะคะ ถ่ายว่ามันจะเป็นอะไรยังไง เหมาะกับคนที่อยากจะทำแบบเออคอนเทนต์ใหม่ไหม ไหนๆก็จะซื้อมือถือแล้ว อยากทำช่อง YouTube หรือว่าโอ้ยอยากถ่ายรูปสวยๆ โอเคไหม เพราะได้ข่าวว่าเขาเปรียบเทียบกับ สิบสอง แล้วมันคล้ายๆกันใช่ป่ะ
อืม
เออ ก็คือคล้ายๆกัน แต่ว่าเป้ไม่มี สิบสอง เป้มีแต่ สิบเอ็ด Pro Max นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเทียบกับเครื่องนี้ เครื่องนี้ชัดมาก ดูดิ คือแบบสายบล็อกเกอร์จะต้องชอบ เพราะว่าเครื่องสำอางแต่งมายังไงก็เหมือนอย่างนั้นเลยเนจีอุ้ย ก็จะพาไปเที่ยวคาเฟ่ที่นครปฐมกันว่า หนึ่งวันสองคาเฟ่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใส่กี่ลุค เพราะว่าตูเตรียมเสื้อผ้ามาอีกเยอะค่ะ ข้างหลังไม่เยอะหรอกอีกสองตัวก็ เผื่อเผื่อเสื้อมันไม่เข้าไง ก็เลยเตรียมมาเผื่อนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนครปฐมกันด้วย iPhone สิบสาม Pro Max เครื่องนี้ นี่ทุกคนตอนนี้นะคะเราถึงนี่ละจ้า Lemonmefarm นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดี แล้วก็วันนี้แสงแดดก็ไม่ได้แรงนะคะทั้งที่เป็นเวลาเที่ยงไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า ก็ถ้าเพื่อนๆมาก็ดูสภาพพยากรณ์อากาศไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า เอ้ย ถ่ายรูปด้วย สิบสาม Pro Max เครื่องเนี้ยมันเป็นยังไงโอ้โห ใส่แว่นไหนโชว์เสื้อหน่อย โชว์เสื้อหน่อย จ้ะ บอกเลยว่ามึงให้ใส่เสื้อตัวอื่นมา หันมาก่อน หันมาก่อน ก็อันนี้นะคะ ครบแสนซับเมื่อไหร่นะ เป้ก็จะ นี่ทำเสื้อนี่แจกเลย Baby Posy Pay นะ แต่ว่าจะไม่ใส่ cursor ตรงนี้เพราะว่าคนคงไม่กล้าใส่กันนะ
ทำไมอ่ะ
บ้า เธอจะกล้าใส่ปะล่ะ ดูนะคะ ตอนนี้ก็คืออากาศร้อนมาก ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ก็ข้างในตรงนี้มันจะเป็นสวนแบบสวนเลมอน อุ้ยตรงนี้คือแบบเขียวอ่ะ เฮ้ย ถ้าแต่งแต่งตัวมาแบบ earth tone อ่ะจะเข้า แต่นี่ไงใส่ชุดบริษัทมาอีก babyposie pae ค่ะ กด subscribe ติ้ง กดกระดิ่ง จุ๊งจิ้ง
โอ้นี่ไงเลมอนอยู่นู่น
นี่อุ้ยถ่ายจากตรงนี้ไปทำไมสวยจังอ่ะ โอ้เนี่ยนะสวนเลมอน ถึงแล้วสวนเลมอน ก็คือพร้อม อุ้ยสวยมากจำถ้าไม่รวมท่าข้างล่าง สวยมาก
ลีลา จอมลีลา
ฉันจะเด็ดลามอนให้เธอกิน
มะนาว มะนาว
ไหนๆต้อง
ไม่มีของจริงด้วยวะ
อุ้ยตกตกตกใจนึกว่าแมวออกกระโปรงเอง เฮ้ย ตรงนี้ดี ปล่อยสิ ปล่อย ปล่อยในมืออ่ะ ปล่อย ปล่อย เฮ้ย เอาสิปล่อย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เก็บ
เจ็บกลับบ้าน เลมอนมีอเมริกาโน่ครับ
ตอนนี้นะคะเราได้ขนมมาแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ
เลมอนมีอเมริกาโน่
เออ แล้วก็
เป็นไงครับ
อร่อยอ่ะ <coughs> เฮ้ยอร่อยเธอกินยัง
ยังไม่ได้กินเลย
เอาเหรอ
บ้าเปล่า ถ่ายรูป
พี่เขาบอกให้คนด้วยค่ะ
ใช่ให้คนก่อน
แต่ถ้าคนมันจะไม่สวยไง
ใช่
เออทุกคนอันนี้คือโหมด cinematic ของ iPhone สิบสามpromax นะคะ ให้คนเลยปะ
คนเลย ไม่
คนก็อร่อย
ซื้อกลับบ้าน
อร่อยจริงๆอุ้ยอันอันเนี้ย move on ไม่ได้อร่อยวะ ชีทาร์ตบ้าง
อืม
มาเร็ว น่ารักเนาะ นี่นะ แล้วไหนลองวิดีโอธรรมดาดิ
มันจะโฟกัสทุกสิ่ง
เออโฟกัสทุกสิ่งเขาชอบ เนี่ย อุ้ย อุ้ย นี่ เนี่ย มันต้องใกล้ๆหรือเปล่าอะไรไง อืม อืม มาที่นี่นะ สั่งอันนี้ ห้ามลืมสั่งอันนี้
อืม
อร่อยอะ มาคนมากินนะ กาแฟหอมเนาะ
อืม
อืมขนตีน แต่ทำไมเขารู้สึกว่าในกล้องเนี่ยมันมืดกว่าของจริง หน้าคนมืดอะถูกไหม
ไม่รู้
หรือผิดด้านวะหรือกูหันผิดด้าน
อร่อย ถูกแล้วแสงเข้านี่
จริง อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก
ใช่ไหม อร่อยมาก งั้นก็อันเนี้ยเดี๋ยวขอขอตัวกินก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแย่งจัมโบ้ไม่ทัน <laughs> แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปของคนหน่อยว่าใกล้ป่ะ ใกล้แล้วชัดป่ะ อุ้ย ชัดมาก อุ้ย ชัดมาก ชัดมากจริง แต่ว่าโฟกัสแอบช้านิดนึง อันนี้เราถ่ายที่ Lemonmefarm เสร็จแล้วนะคะ ก็แนะนำให้มาแล้วกันถ่ายไม่ได้ครบทุกมุมหรอก เพราะว่ามุมเยอะมากแก เอ้ย ยังไม่ได้ถ่ายมุมนั้นเลยอะขอมุมนั้นทีเดียว ดูหน้ามัน มันใส่แมสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยแดดมาแล้วเนี่ย
เออ ทีเดียวก็จบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายคาเฟ่กันนะคะ
เออสวยดีว่ะ
มาค่ะทุกคน ร้อน cinematic นะคะ ตอนนี้ เอามันจับทุกคนเลยเหรอ อ๋อ ซูมไม่ได้ cinematic ซูมไม่ได้นะ อ๋อ คนเยอะมากแม่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาจัมโบ้ดีกว่า cine cinematic ซูมไม่ได้นะครับจำ
ก็ไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ เราต้องมาลองคือที่บอกว่าอันนั้นหน้าชัดหลังเบลอ
ในหน้าเขา
ส่งเข้ามาดิ
ไม่มีตา
ตอนนี้ชัดที่หน้าเขา ชัดที่หน้าเธอด้วย แล้วเขาหลบ
อ๋อ มันจะเลือกแค่คนเดียวนะ
เฮ้ยเอาอยู่ก่อนดิ อยู่ก่อนดิ เอามันโฟกัสหน้าเขาอยู่เลยอะ
เออ
แล้วโฟกัสหน้าเธอดิ เอ้า หน้าเขาเบลอแล้ว อ๋อ มันอยู่กับนิ้ว นิ้วที่กด อ๋อ เนี่ย ตอนนี้ไปเอานิ้วกดหน้าเป้ อันนี้นิ้วกดหน้าจัมโบ้
บ้า
ปะ
สรุป ไอโฟน สิบสามpromax สำหรับคนที่จะซื้อมาถ่ายทำวิดีโอนะคะ อันเนี้ยวิดีโอเป้ต้องปรับสีเยอะมาก เพราะว่านาง contrast จัดดูจากรูปนะ รูปไม่ได้แต่งสีเลย คือรูป contrast จัดมาก เวลาถ่ายเนี่ยมันจะไม่ฟุ้งฟริ้งไม่สวย มันจะเป็นสีแห่งความเป็นจริง แล้วก็มีความเข้มกว่าความเป็นจริงเยอะด้วย
อาบน้ำ
ส่วนแบตเบิดอะไรนะคะ ก็คือทนมาก แต่เครื่องแอบร้อนนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่นางเปิด ห้าจี หรือเปล่าก็ไม่รู้ เครื่องร้อนนะคะ บวกกับอากาศร้อน ไม่รู้อะไรร้อนไปกว่ากัน แต่ก็คุ้มแหละ
ตอนนี้นะคะทุกคนก็คืออากาศร้อนมาก หน้าแบบเมือกมากเลยอ่ะ ดีนะเราสั่งไอ้นี่ ลิ้นจี่โซดาไว้ อืม อร่อย
อืม
อ่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ก็คาเฟ่ที่นี่นะคะ ก็มุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้ามาฝนตกก็คือแบบจบเลย แล้วก็เขามีเข้าคิวนะจำเนาะ
มี
เข้าคิวก็คือถ้าเป็นซุ้มส่วนตัวแบบที่ถ่ายให้ดูอ่ะ ข้างหลังอ่ะ ก็คือต้องรอเป็นแบบชั่วโมงชั่วโมง มีชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าเลยนะ พนักงานเขาบอก แต่ว่าถ้าเป็นแบบซุ้มเล้าไก่แบบเป้อะ เป้คิดว่าเฮ้ยมันดีนะ มันคือเข้ามา แล้วก็สามารถนั่งได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครนั่งเลยอ่ะ บางที่มันโดนแดด แต่ว่าที่ที่พนักงานเลือกให้อ่ะก็คือไม่มีแดดนะ อันนี้ก็คือดีมาก แล้วก็อันนี้เราสั่งขนมกินกรุบกริบกินเล่นๆ เอาบรรยากาศเนาะ ก็แดดอย่างเงี้ยเห็นว่าไม่แรงนะคะ แต่ตะเกียก็คือแดดแรง แล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นแดดลม น่าจะดำเนาะ ก็เดี๋ยวไปกินก่อนแล้วกัน แล้วก็จะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะคะ ว่าถ้าใครที่มาคาเฟ่นครปฐมเนี่ย จะต้องมาที่ไหนอะไรยังไงบ้าง ก็วันนี้ก็ถ่ายให้ดูแค่สองที่แหละ สำหรับใครที่อยากให้เป้กับจัมโบ้นะคะ ไป cafe hopping ที่ไหนอีกก็คือเม้นต์มาข้างล่างสำหรับใครที่สนใจชุดนะคะ เป้กำลังคิดอยู่ว่าจะปล่อยมือสองดีไหม อันนี้คือ ชุดใหม่ซื้อมายังไม่ได้ซักเลย อาจจะแบบว่าใส่ครั้งสองครั้งแล้วอาจจะปล่อยต่อเลยนะ เสื้อทุกตัวเลย เดี๋ยวก็ติดตามใน ไอ จี เป้ละกัน ถ้ามีการเคลื่อนไหวปล่อยมือสองถูกๆอะไรยังไงนะคะ ก็ฝากติดตาม ไอ จี ด้วย babyposiepae สำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บาย อะไร